โอเคก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็ตอนนี้ก็อยู่ใน map อัปเดต Solo Battleground คือมันเป็นอัปเดตมโหรากานี่ ซึ่งวิธีการอัญเชิญมโหรากาคือ ต้องเล่นเป็น อะไร พอเงานี่ตัวนี้ แล้วเก็บหลอดข้างล่าง เก็บ2หลอด หลอดแรกจะเก็บยากหน่อยแต่หลอด2จะเก็บง่าย นั่นแหละ ก็พอหลอดเต็มแล้วก็กด G เลย
どうしこういう使い方をしたんだろう。古べ、ゆらゆら。異界新書、マコラ。先に行く。せいぜい頑張れ。
นี่ วันเดียวก็ประมาณนี้เลยอะ ไทยปกติ ไม่ใส่รองเท้าโอเค คือมันปรับตัวได้ด้วยนะแต่ต้องกด R นี่แหละแต่ผมไม่มีคนที่จะตีดิ ช่วยไม่ได้ ถ้าได้ออกมานะ การ คำรามไปสิ ก็2ไป ก็3เป็นการโดดขึ้นไปแล้วแทง เอ้ย โอเคไป ดาบฟันวิญญาณใช่ไหมตรงมือ จำไม่ผิด เก็บได้ด้วย แต่เสียงเพลงดังมาก อันนี้จะเป็นท่าสี่นะ ถ้าจำไม่ผิดมันจะชื่อท่าผ่าโลกใช่ไหม ท่านี้ไหมผ่าได้ทุกอย่าง ผ่าโกจูมาแล้ว ผ่าชิโมะมาแล้วด้วย แปะ นี่แค่นี้เลย พอเสียงเพลงหมดสักพักก็จะกลับร่าง มนุษย์ เอาเป็นว่าเขามีประมาณนี้มา นี่ ก็ผมว่ามัน น่าเล่นมาก เอาไปเล่นในเซิร์ฟปกติดีกว่า โอเคตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟเราต้องหาคู่ต่อสู้มาสู้กับเรา ซึ่งเสียงไมค์กูจะตอนไม่ต้องมาสนใจ ฟังเสียงก่อน ก็ไอ้หนุ่มนี่เก่งพอตัวเลยนะ มันยังไงวะเนี่ย เสกนกออกมาแล้วก็บินเฉียวหน้ามันไปแล้วก็ต่อยผู้หญิงคนนี้หนึ่งที แล้วมันก็ไปไหนเลยไม่รู้ ช่วยไม่ได้ อ๋อ ได้ยินเสียงโกโจเลย โอ้ โกโจจริงด้วยตรงนู้น นี่ อะไรวะ อ๋อ ตัวเดิม มา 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 สู้กัน
無量空
เอ้า เฮ้ย ค้างกันเลย เฮ้ย เฮ้ย ค้างไป ทำไมมันค้างขนาดนี้อ่ะ อู้ ขยับได้อยู่หรอก แต่ว่ามันขยับได้ดีกว่าเรา อากา เอาเลย อากา เอาไม่รู้ อากาเลย เออ ยังไม่ตาย ต้องฟัน ฟัน ฟัน ฟัน
金属の無限を衝突させることで生成される。
โอ้ เออ เออ กูตายแล้วมันก็จะยิงมุราสกิใส่มโหรากา ซึ่งมโหรากาหายไปแล้ว ก็น่าจะหายไปจริงๆ นั่นแหละ เอาละ ก็พูดเป็นรอบที่สามนะ เพราะว่ามาเสียงไมค์มันโคตรจะเบา ยิ่งปรับไป 200% แล้วนะ ถ้ายังปรับเสียงให้มันสมูทไม่ได้อีก คือจะไม่มาบอกแล้ว ก็คือเสียงไมค์มันโคตรเบา แค่นี้นะ ก็จะไม่ได้ยินเสียงทั้งคลิป คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมเมื่อกี้ยังได้ยินอยู่นี่ แน่นอนอยู่ดิ ได้ยินอยู่แล้ว โอ้ย ปรับเสียงง่ายๆ เป็น 20 คูณ 20 ได้ยินอยู่แล้วแหละ ปรับเสียงให้สมูทด้วย มันก็เสียงถึงพอดีนะ แต่เอาเป็นว่าจะไม่ได้ยินเสียงผมอีกสักพักหนึ่ง แล้วก็จะมีอีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะไม่มีแล้ว ก็จะมีรูปโกโจ โอ้ย ไม่ใช่
こういう使い方をしたんだ。古辺、大師匠、マコラ。先に行く。せいぜい。
โอเค โอ้เฮ้ยเดี๋ยว แม่ง รอได้เจอมโหรากาแม่งลดด้วย ก็เพิ่งรู้เลยนะ ระวังกันด้วยล่ะ ถ้าหลอดเต็มแล้วก็รีบใช้ไม่งั้น ถ้าโดนฆ่าขึ้นมาก็จะยุ่ง
勝負をゆらゆら。異界新書マコル。先に行く。
กูไม่ไหวแล้ว
こういう使い方をしたんだろう。古部
มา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 
ゆらゆら。異界新書マコラ。
ไม่ไหวแล้ว มโหรากามโหรากาหนึ่งหนึ่ง
先に行く。せいぜい頑張れ。
มามามาอยู่ไหน มันอยู่ไหนวะ โอ้ยอยู่นู่นอยู่นู่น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  สงสารเอ้า ไปแล้วมันตายแล้ว ต่อไปคู่อริ มโหรากาตายแล้วคู่หรือโต วิธีปรับตัวกด R ปรับตัว 20% สูงสุดมันปรับตัว 70 เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายแล้วกัน เหนื่อยแล้ว มานั่งพากย์เนี่ย คอแหบหมดแล้ว